ค่ะพอถึงข้างบนนะคะ ถึง ตรง ศาลองค์พระเจ้าตากสินนะคะ วันนี้ถือว่าคนบางตานะคะ ทั้งๆที่เป็นวันหยุด ปกติแล้ววันหยุดเนี่ยคนจะหนาตามากๆเลย หรือว่าวันนี้ป้ามาช่วงจังหวะคนซาพอดีนะคะ ก็จะมี เหล่าสาธุชนนะคะที่ ศรัทธา ใน องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ก็มาขอโชคขอพร ขอบารมีท่านให้คุ้มครอง ให้แคล้วคลาดให้ปลอดภัย ก็หลาย ๆ อย่างนะคะตามความเชื่อนะคะ ใครมาจังหวัดตากก็ไม่ควรจะพลาดนะคะ สักครั้งหนึ่งมากราบไหว้สักการะท่าน ท่านเป็น พระมหากษัตริย์ที่ ใจดีมากๆนะคะ อันนี้จากคำบอกเล่าใจดีมีพระเมตตาสูง นะคะ ดังนั้นไม่ควรพลาดนะคะทุกคน